ป๊าดป๊าดตื่นเช้ามาดีใจกับน้องเจนนี่อัปเดตเงิน ที่ทำเพจนะคะพี่น้องขาฟังคำพูดผู้ใหญ่บ้านกับน้องโกกิเมื่อวานมานะการได้เข้ามาอยู่ตรงนี้นะโอกาสที่ได้เข้ามาอยู่ในโตเกียวหนึ่งสิ่งที่ได้คือสีแสงนะคะและ FC จากแม่ๆ ที่มีเป็นพื้นฐานของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วเนาะ ทีนี้ แม่ๆทุกท่านไปรักหลานไปรักทุกๆคนเนี่ยถ้าทุกคนมีโอกาสต่อยอดของตัวเองนะให้เป็นเงินเป็นทองเป็น Content 1 นาทีเนาะวันนึงหลายรอบนะอย่างเมื่อคืนนี้ Content กินอาหารกันถ่ายกันทุกคนสนุกสนานในคนละมุมจัดไปนั่นก็เป็นมุมมองปัดโท ปัดโทปัดโท 3,000 กระแสแล้วนะคะทุกคนคิดดูนะ นั่นก็เป็นมุมหนึ่งรายได้สองขายของนะจากปัจจัยต่อยอดความขยันเพราะฉะนั้นลูกๆทุกคนก็ต้อง เอาโอกาสนี้เนาะมา เป็นที่สร้างเงินอีกทางหนึ่งถูกไหมนั่นคือหัวใจเลยนะใครขยันกับการตรงเนี้ยแล้วอย่าลืมนะเดี๋ยวนี้ลูกๆทุกคนเนี่ยมันเป็นเขาเป็นหัวใจของแม่แม่ FC อย่างยายจ๋าและดูทุกคนแล้วยิ่ง Content ของน้องเจนนี่โอเคไอ้ประเภทที่เข้ามายำเข้ามาด่านี่แหละ เอาลุกขึ้นมาสร้างเป็นเงินนะเว้ยหูขี่เตะพึ่ง <laughs> มวนเกือบ ไปนำต่อยอดไปพร้อมนะเป็นเงินได้เสยพุ่นนะเฮ้ย นะมองให้ดี เอาให้จริงรู้จักเล่นดีทั้งนั้นบ่ว่าสิ่งบ่ดีเข้ามาหาเฮาเพราะเขาพยายามผลักดันให้กับเฮานะ เฮาทำงานในหน้าที่ของเฮาคนบ่มักบ่สังแต่แสดงออกแต่เฮาก็บ่ ถึงกับ เขาเรียกอะไรนะถามว่าเครียดไหมโกรธไหมมันก็มีความรู้สึกนะคนเฮาแล้วยิ่งทำงานเหนื่อยเนาะก็อยากได้กำลังใจแต่ทุกๆคนเจออยู่แล้วคำด่าคำติคำชมนะนั่งอยู่ซื่อเขาก็จมนะเขาก็บ่มักนะคือเก่าเพราะฉะนั้นถ้ารู้จักดึง วิกฤตเป็นโอกาสดึงดราม่ามาเป็น Content ไว้กะสิปังปังปังไปหน้าพุ่นน่ะเฮ้ย นะแม่นบ่ <laughs> ขอให้ลูกๆไก่ FC ทุกคนนะ ลูกๆไก่โตเกียวทุกคนนะฮะสร้าง Content เยอะๆเป็นความน่ารักกระตุ้งกระติ้งให้ได้ดูกันหยอกล้อกันนะทุกๆคนอันนั้นก็เป็นจุดหนึ่งต่อสองพวงมาลัยพ่อแม่สามนะคะ งานอีกเนาะเอามันให้พอดีแต่ปัจจัยอย่าลืมลานหลักก็คือ พัฒนาตัวเองเพื่อเป็นเพชร เม็ดงาม สร้างความฝันให้กับตัวเอง นะได้กระฉูดเจริญรุ่งเรือง ไปในค่ายเพลงเนาะไปกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะยายจ๋าก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนดีใจกับทุกๆคนนะคะ เราอย่าไปจดจ่ออยู่เพียงคนเดียว นี่เป็นแบบอย่างตัวอย่างสำหรับลูกไก่ทุกๆคนเราจะโดนตำหนิติยังไงเราอย่าเสียเวลาไปมองใครแต่ถ้าเราพลิกวิกฤตเป็นโอกาสมันก็จะเป็นจุดสร้างรายได้ให้กับลูกๆทุกๆคนในโตเกียวเด้อนะยายจ๋ามองทุกคนนะ นะของเบสเมื่อคืนนะทุกๆคนเลยเอาตรงๆแม่คิง มาเดี่ยวนะ <laughs> ขอให้ทุกคนปังปังปังแน่นอนเพราะพลังนะคะรักเนาะ FC พื้นฐานขั้นต้นรักผู้ใหญ่บ้านนะรักลูกไก่ทุกคนและพร้อมที่จะสนับสนุนการแชร์การดูวิดีโอช่วยกันสาวเด้อแม่เอ๋ยนะ ดึงเงินพี่มาร์คช่วยลูกเรานี่ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งสนับสนุนลูกไก่โตเกียวกับพ่อไก่โตเกียวจ้า ให้เป็นเงินหลักไปเลยนะ300,000 103,000นี่โห อนาคตไปอีกยาวไกล